ก็ต้องเริ่มที่ รถเพื่อนรัก เพราะว่าเพื่อนรัก เป็นคนที่ ต้อง จดจำ เนื่องมาจากเพื่อนรักนี้ ก็เอารถคันรักมาจอดคู่กันไว้ วันนี้ทำท่าจะขายได้ เพื่อนคนนี้คือป๋าเบิ้ม ก็ขายเสื้อผ้าครับไม่บูดไม่เน่า อยู่ใกล้ๆกับ พวก รถของเก่าทั้งหลายแล้วก็มีเซียนของเก่าเยอะวันนี้เห็นเลย3 คน หนึ่งก็บาบูส้มชาย บางส้มชาย
ใหญ่โพด นี่คนใส่
อันนี้
มันใหญ่ไป
จะใหญ่ได้ไงเนี่ยพอดีเลย
ก็มันใหญ่
พอดีเลย
ใหญ่ยังจะว่าพอดี
ก็วัดขอ
ก็มันใหญ่ไปไง ลองสวมดูดิ
เนี่ยเผื่อนี่หน่อยนะเผื่อนี่หน่อยนะ
เนี่ยยืดตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ย
100 เดียว
เนี่ยเอ้า มันยืดอ่ะใส่ได้
วัดรอบคอ
<laughs> คุณถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย
<laughs> พอดี
เห็นไหม ใส่ได้
ใครจะมารู้ดีเท่าเมียนะ
เนาะ
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ใส่ไม่ได้
เล็กใช่ไหม
ผมใส่ได้ก็สวยได้เนี่ยขาสั้นมันปิด ไม่เจ้าใส่ไม่ได้มันปิด
อ้าวเฮ้ย
33 34
ว่า ได้เดี๋ยวไป ต้องรีบไหม โอเครู้เรื่อง ถ่ายไปแล้วครึ่งแล้วกำลังสัมภาษณ์ป๋าเบิ้มอยู่ โอเคเรื่องได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้แค่ชีวิตป๋าเบิ้มแล้วกัน เอาสัก3 นาทีพอ ใหญ่ถูกเรียกแล้วเดี๋ยวพาอันนี้แล้วกันดูรอบๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆปิดคลิปไม่ได้ไว้ขาดทุน ดูรอบๆใหญ่ ขี่รถเก่งขี่มือเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวก็รู้เบรกหน้าอย่างเดียวเนี่ย ก็รู้หน้าแหกเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องพูดกบไปเสียงเพลงต่างๆโอ้ยเสียงเพลงเปิดกันทุกร้านเลยตอนนี้ไม่รู้เป็นไงคนนิยมเสียงเพลงมากเลยเป็นศัตรูกับ YouTube อ่ะโอ้ รถคันนี้สวยมากเลยเดี๋ยว บอกช่างเล็กมาซื้อดีกว่า เมื่อพาชมรอบๆครับเป็นบริเวณที่จอดรถ ของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจอดฝั่งนี้ ส่วนชาวบ้านจอดฝั่งนี้นี่ชาวบ้านเฮ้ยเพื่อนลุงใหญ่ทหารเรือเก่า ฮัลโหล ทหารเรือเชื้อไทยใจแก้วกา เอาทราเป็นบ้านเกี่ยวชาชิงชัย นี่ทหารเรือเพื่อนลุงใหญ่ เจอแล้ว ลุงใหญ่ไปเซ็นชื่อมอบอำนาจ มอบฉันทะ แล้วพาชมรอบๆเดี๋ยวขาดทุนตอนนี้เขาทำหลังคาเห็นไหมนะโอ้โหทำใหญ่โตมากเลย ต่อไปตลาดนี้นะโอ้โห จะเป็นตลาดบูมแบบชนิดที่ว่า บูม มากๆเลยก็ดูสิความยิ่งใหญ่นะ ใหญ่ไหมนะดูสิ ใหญ่ว่าใหญ่อะ ใหญ่มากเลย ใหญ่ที่เทปูนไปไม่รู้กี่ร้อยคันรถอะ เทปูนเยอะมากเลย ผมพูดง่ายตั้งแต่ เก็บค่าที่มาตั้งทีแรกอะ คงลงที่นี่หมดอะ ให้ดูแบบ นี่โซนนี้เป็นโซนของกิน ของกินไม่ใช่มีฝาอย่างเดียวนะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เห็นไหม แล้วก็ ออกไปที่ นี่เกือบไปแล้ว ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าแล้วก็ดูติดกับโลตัสเทสโก้เลย ผมอยากจะพาไป ชม ว่า โอ้ มันย้อนแสง โอ้อย่าขี่เร็วดิ ก็เดี๋ยวลุงใหญ่ก็หงายท้อง ไปได้แล้วดีกว่า เลี้ยว เลี้ยว ถึงแล้วเทสโก้โลตัส ลุงใหญ่ต้องไปเซ็นชื่อ ที่ธนาคาร มอบอำนาจ ให้เจ๊มีอำนาจ เหนือชีวิตลุงใหญ่ ดังนั้นลุงใหญ่ต้องไปเซ็นยินยอม ว่ายอมแล้ว ยอมแล้วชีวิตนี้ เอาตรงนี้แล้วกันไม่เคยเลย ไม่เคยนิสัยไม่ดีอย่างนี้มาก่อน ขอนิสัยไม่ดีสักวันหนึ่ง นะ ก็จอดกันแต่ลุงใหญ่จอดคันสุดท้าย เดี๋ยวพาไปหาเจ๊ เดี๋ยวเจอเจ๊แน่นอน อยู่เทสโก้โลตัสนั่นเอง เนี่ยเตรียมปากกาไปเลย ไปเซ็นชื่อ จะเข้าไปไหมเนี่ยเขาห้ามถ่ายข้างใน เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์มีอะไรต่างๆ แล้วข้างในชอบเปิดเพลงมีลิขสิทธิ์เพลง โอ เคเอาแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยรุยไทยโดยใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ 130ปานบุรี ขอแค่นี้พอครับ โอ้จอดรถไม่มีที่จอด รู้อย่างนี้มาจอดข้างในก็ดี เฮ้ย นะส่งจันลงตรงไหนป้าก็รับตรงนั้น ก็คง แถมให้หน่อยถึงข้างใน แอบถ่าย ไม่ได้แอบอะก็ถ่ายอะ ถ่ายข้างในอะ ให้ดูอะถ้าไม่มีลิขสิทธิ์เพลงก็ไม่เป็นไรถ้ามีลิขสิทธิ์เพลงก็ต้อง ระวังเรื่องลิขสิทธิ์เพลงแค่นั้นเอง อ่ะ จอดรถได้ก็ไม่บอก เรียกรถเข้ามาจอดข้างในโอ้เพลงเยอะแยะหมดเลยอะ เซ็นชื่อเสร็จแล้วไปดีกว่า ไปหากินเอาข้างนอก อันนี้เมื่อกี้นี้ปิดไปแล้วก็จริงอยู่ แต่เราเห็นว่า เราจะเปลี่ยนจาก ลุงใหญ่5 นาทีเป็นลุงใหญ่8 นาทีแล้ว นี้เราก็เลย ถ่ายแถมให้กับบรรดาเพื่อนๆไม่รู้ไปไหนไปด้วยกันแล้วกันเรานึกว่าเราไปเที่ยวกันนะ ลุงใหญ่ไปไหนแฟนคลับลุงใหญ่ก็ตามไปด้วย ย่อม รู้เรื่องว่าตามไป นั้นนั่นเองครับ โอ้ รถลุงใหญ่สวยน่าดูเลย ลุงใหญ่ก็ น่าจะ นั่งรอเจ๊ดีกว่า เพราะว่า ตรงนี้มันบรรยากาศมันน่านั่ง ลุงใหญ่มีเรื่องคุยเรื่องหนึ่งเดี๋ยวแถมให้เลยเรื่องคุย เมื่อคืนนี้นอนคิด มีเพื่อนนะมันสะกิดมาไงบอกว่า ให้ กิน บอระเพ็ดขมๆแล้วจะทำให้ ไม่มีโรคแล้วก็อายุยืน สืบเนื่องมาจากลุงใหญ่เคยพูดว่าคนที่อวยพรให้ลุงใหญ่อายุยืนลุงใหญ่ไม่ค่อยชอบอ่ะ ชอบอวยพรให้เป็นโรคไหลตายเพราะเป็นโรคไหลตายหรือว่า ถ้าแก่ก็ขอให้แก่แบบสมองเสื่อมอ่ะไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์คือว่าเป็นอัลไซเมอร์คือนิพพานไงไม่กลัวตาย มนุษย์ส่วนใหญ่ในกมลสันดานของมนุษย์ลึกๆคือกลัวตาย เมื่อกลัวตายเนี่ย ถ้าไม่กลัวตาย ถ้ากลัวแก่อย่างลุงใหญ่เนี่ยลุงใหญ่ไม่กลัวตายลุงใหญ่กลัวเจ็บกลัวแก่ นั้นก็ ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ใช่ไหม ใช่เปล่าไม่ต้องกินบอระเพ็ด เห็นว่าไม่ต้องกินยาไอ้พวก บำรุงอะไรต่างๆก็ได้เพราะว่า เราอยู่เราก็ไม่มีธุระอะไรแล้วอ่ะถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ทำสิวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังมีเวลาไงก็รีบทำ ทำเสร็จแล้วก็มานั่งรอ รอให้หมดอายุไข คนบางคนนี่โอ้โหทนเหนื่อยมากเลยเข้าฟิตเนส กินยาขมๆออกสตางค์ซื้อยาแพงๆโอ้เขาก็เรื่องของเขานะ แต่ในมุมมองในความคิดของลุงใหญ่เนี่ย ลุงใหญ่ขี้เกียจมั้งเอาความสบายเขาว่านะ คือสบาย เมื่อสบาย ก็หวังว่าจะอายุสั้น แล้วเมื่อไม่นานนี้ดูคลิป ของคนที่อายุยืน บางคนก็ดูดบุหรี่นะ ครึ่งๆเลยอ่ะ อย่าง มียายคนหนึ่งที่ เป็นผู้หญิงที่อยู่ในแอฟริกาก็ดูดบุหรี่ด้วยอายุยืนด้วยโอ้เป็นยังไงได้ ดังนั้นเราถ้าเราไม่ต้องการอายุยืนเราไม่ต้องการแก่เพราะว่าแก่มันทุเรศไงมันลำบาก เราก็ไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหม ปล่อยแบบ ตามสบายๆนี่จะวกวนหรือเปล่า มันไม่รู้ประมาณนี้ให้ความรู้ให้ความคิดประมาณนี้ ประมาณว่าเจ๊เขาไม่กลัวอ้วนเว้ยเจ๊เขามอง แต่อ้วนน่ะ มันก็อ้วนได้แต่อย่าถึงขนาดทำให้ ทรมานนะ อ้วนพอประมาณแบบลุงใหญ่เงี้ยอ้วนแล้วแข็งแรง เวลาลุงใหญ่ไปขี่จักรยานนะ ลุงใหญ่ก็คิดว่าเนี่ยกูจะขี่ไปทำไมวะเนี่ย เสียเวลาอยู่บนถนน ขี่ไป 5-6 กิโล เพราะว่าปราณบุรีนี่มันแคบๆอ่ะถ้าขี่จักรยานก็ขี่ได้ สมัยก่อนหนุ่มๆก็เคยทำแล้วเคยขี่แล้วแต่ตอนนี้อายุมากไม่ได้แก่นะอายุมากเฉยๆ ไม่เคยคิดหรอกว่าตัวเองแก่ ไปขี่จักรยาน ขี่แล้วขากลับอ่ะ คิดถึงขากลับมั่งหรือเปล่า ขากลับเนี่ย มันท้อแท้นะขากลับ ที่สำคัญที่สุดคือเสียเวลา ถ้าจะขี่จักรยานลุงใหญ่ก็มีจักรยานอยู่กับที่ขี่แล้วดูโทรทัศน์ไปด้วย ขี่ที่บ้าน ไม่รู้ลุงใหญ่ก็เลือกแบบเนี้ย บางคนว่าลุงใหญ่เลือกฉลาดแต่ลุงใหญ่ก็ว่ามันสบายอะ เอาแบบ มีความสุขอะ ไม่รู้จักความทุกข์ว่ะ แล้วก็ไม่อยากเหนื่อยด้วย ขี่จักรยานไป เสียเวลาตายห่ามอไซค์ขี่ไปปึ๊ดถึง ไปซื้อของไปทำธุระปุ๊บปั๊บกลับปุ๊บเสร็จ มันจะขี่จักรยานอยู่แทนที่จะเอาเวลาบริหารเวลาเหล่านั้นเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่ทำ อยากออกกำลังกายมีวิธีตั้งเยอะแยะที่ออกแล้วไม่ทรมานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ด้วย ใช่ไหมเนาะ ไม่จำเป็นที่ เราจะต้อง ไปเสียเวลาบนท้องถนน แล้วก็ เหนื่อยด้วย จริงหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะจริงนะ
พี่ย้อยมึงจอดรถกูไว้ไหนเนี่ย กูหากุญแจรถก่อนเย้
ตอนนี้ไม่กลัวอ้วน เพราะว่า คงคิดเหมือนลุงใหญ่อะเอาสนุกสบายเข้าไว้ก่อน เอาความสุขไว้ก่อน ก็ให้ข้อคิดแค่นี้ครับว่า ถ้าไม่มีธุระอะไรหมายความว่าไม่จำเป็นต้องอายุยืนเพื่อ หาเงินหรือว่าทำเงินส่งให้ลูกหลาน เรียนลุงใหญ่ไม่มีลูกไง ลูกลุงใหญ่ก็มีสามีไปแล้วเขาก็ บริหารชีวิตเขาได้เองแล้ว เราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรมากมายสำหรับเขาแล้วตอนนี้ คือเราก็ ตายได้อะโดยที่เขา ก็อยู่ก็ได้แล้ว มีงานทำ มีสามีที่น่ารัก มีสามีที่น่ารักจริง ลุงใหญ่ยังรักเลยลูกเขยคนนี้รักมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกับลุงใหญ่ด้วยนะลูกเขยคนนี้เป็นคนที่อัมพวาสมุทรสงคราม ก็เลยทำให้ มีคะแนนนิยมว่า ชอบอ่ะ นี่นั่งรอเจ๊ไง เจ๊ไม่มาลุงใหญ่ก็เพ้อพร่ำไปเรื่อย ก็ อยากจะพูดตั้งนานแล้วว่าถ้าไม่กลัวไม่มีธุระอะไรก็ไม่จำเป็นต้อง ทรมานร่างกายหรือว่าเสียเงินเสียทอง เสียเงินก็เสียได้แต่เสียไปซื้อความสุขกินอาหารอร่อยๆอะไรต่างๆไม่ต้องอดเสียจนโอ้โห ตกเย็นนี่กินสลัดมื้อเที่ยงกินส้มตำทรมาน กลางคืนก็หิวโหยบางทีเป็นโรคขาดอาหาร มีคนที่รู้จักคนหนึ่งโอ้ไอ้รถสวยเว้ย เป็นโรคขาดอาหารน่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเป็นโรคขาดอาหาร ทั้งที่เขาเป็นคนรวยมากอะ เป็นเจ้าของตลาดด้วย มีเงินทองเป็นสิบสิบล้านน่ะ แต่เป็นโรคขาดสารอาหาร โอ้พระเจ้า แล้วก็ตายเพราะโรคขาดสารอาหาร ก่อนขาดสารอาหารยัง ทำให้เขาเบลอด้วย แล้วก็ไม่ฉลาด ทำให้ชีวิต ก็เป็นอย่างเงี้ย จ้า <laughs> ลำเพยจำชื่อได้นะนี่ลำเพยใช่ไหม ลำเพย เคยเมื่อก่อนนี้เคยทำงานอยู่ด้วยกัน มาทักทายลุงใหญ่ เออใช่นี่มันปรานบุรีนี่หว่าเนี่ยเทสโก้ปรานบุรี ถ้าลุงใหญ่อยู่ตรงนี้ก็แน่นอน นั่งอยู่ตรงนี้ ก็ต้องมีคนมาทักทายแน่นอน ช่วงนี้ลุงใหญ่ขอทำคลิปแถวบ้าน ก็จะพาเพื่อนๆออกแล้ว ไปหาคลิปดีๆต่างจังหวัด คลิปสวยๆ อันนี้ก็ โอ้นี่ลำเพยเพื่อนลุงใหญ่ คลิปสวยๆ คลิปดีๆ คลิปที่ทำให้ชีวิตเรา ได้ความลื่นลมลื่นเริงพัฒนาการมากมายต่างๆนานาก็ดีครับ ลุงใหญ่ก็คิดว่ามัน เป็นเรื่องที่ น่าปฏิบัติ ก็จะออกไปแล้วฮะ เพราะว่าคุยกับเจ๊แล้ว รอเจ๊ แต่ตกงาน ยากเพราะว่า เจ๊เขาทำงานดีมาแล้วเจ๊โอ้ดีใจ คนนี้คือคนที่ลุงใหญ่รักที่สุดในโลก ปิดไปแล้ว2 ครั้ง จ๊ะเอ๋ อ่ะปิดให้ทีสิ ปิดให้ที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไม่แน่ออนทัวร์
เอา
เดินคุยลุยถ่ายกับลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกเฮิร์ตใช่ไหม จำไม่ได้
<laughs>
อย่าลืมกดติดตาม subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะ
เออ แล้วทำงานที่ไหนอะที่เดียวกับจันน่ะไม่ใช่เหรอ
ใครทำงานที่เดียวกัน
อ้าวผาสุกไง
อ๋อ
เออใช่ไหม
เออ
<laughs> อ่ะมาถือที